สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำความรู้จักกับ Probiotics กันนะคะ Probiotics คืออะไร Probiotics นะคะ ก็คือจุลินทรีย์ขนาดเล็ก ซึ่งจัดเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ดี เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วจะทำให้สุขภาพดีในภาวะต่างๆ โดยเป็นจุลินทรีย์ที่มีคุณสมบัติทนต่อกรดและด่าง สามารถจับที่บริเวณผิวของเยื่อบุลำไส้ และผลิตสารต่อต้าน หรือกำจัดเชื้อจุลินทรีย์ชนิดอื่นๆ รวมถึงก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพได้ค่ะ สามารถพบได้ในนมเปรี้ยว โยเกิร์ต Probiotics มีหน้าที่ทำอะไรในร่างกาย 1. สร้างวิตามินให้แก่ร่างกาย ช่วยปรับสมดุลในร่างกายให้มีสมดุลที่ดี 2. เป็นจุลินทรีย์ในลำไส้ของมนุษย์ที่มีหน้าที่ในการย่อยอาหาร Probiotics มีกี่สายพันธุ์ Probiotics นะคะ มีทั้งหมด 35,000 กว่าสายพันธุ์นั่นเองค่ะ ร่างกายสามารถสร้าง Probiotics ได้เองหรือไม่ ตอบว่าได้ค่ะ ใน 2 ชั่วโมงแรกหลังคลอดนะคะ ร่างกายมนุษย์จะสร้างจุลินทรีย์ Probiotics 10,000 ล้านตัวโดยอัตโนมัติ ผ่านไป 1 อาทิตย์ ร่างกายมนุษย์จะสร้างจุลินทรีย์ Probiotics 100 ล้านตัวนั่นเองค่ะ เมื่อ Probiotics ไม่สมดุลจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย เมื่อไหร่ก็ตามที่จุลินทรีย์ Probiotics ไม่สมดุล ย่อมมีผลเสียเสมอ โดยถ้ามากเกินไปสามารถก่อโรคที่ร้ายแรงได้ เช่น โรคมะเร็งค่ะ ปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลเสียต่อการสร้าง Probiotics 1. อารมณ์ 2. อาหาร 3. ความเครียด 4. มลภาวะต่างๆ 5. แอลกอฮอล์ 6. การสูบบุหรี่ค่ะ Probiotics ต่างจากพรีไบโอติกอย่างไร ก็คือพรีไบโอติกเป็นอาหารจุลินทรีย์ของ Probiotics นะคะ แล้วก็พรีไบโอติกนะคะ ก็จะสามารถสังเคราะห์มาจากพืชและผักผลไม้นั่นเองค่ะ สามารถซื้อ Probiotics มาทานได้ไหม สามารถซื้อ Probiotics มาทานได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังและพิจารณาหลายๆ ปัจจัยร่วมด้วย เช่น ชนิดของ Probiotics และควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มรับประทาน Probiotics ด้วยนะคะ พฤติกรรมใดบ้างที่ทำลายจุลินทรีย์ตัวดีในร่างกาย นั่นก็คือการรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นั่นเองค่ะ อาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลมากและไขมันสูง อาหารแปรรูป พฤติกรรมใดบ้างที่เสริมสร้างจุลินทรีย์ตัวดีในร่างกาย นั่นก็คือการรับประทานจากผลไม้ที่ไม่หวาน พฤติกรรมการนอนที่พอดีค่ะ ถ้า Probiotics สมดุลสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอะไรบ้าง 1. เบาหวาน 2. โรคอ้วน 3. โรคหัวใจ 4. โรคพื้นผิวแห้ง 5. โรคซึมเศร้า แล้วก็สามารถลดความเสี่ยงของการเกิดโรค โดยการเพิ่ม Probiotics ในร่างกายได้นะคะ จบการนำเสนอค่ะ